สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงแล้วก็ผู้ที่กำลังติดตามคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคพาพี่น้องมาดูเจ้าตัวนี้นะครับ Martin Audio นะครับ SX118 นะครับตู้ซับวูเฟอร์ของ Martin เป็นตู้เล็กๆนะครับเล็กๆกว้าง 60 นะครับสูง 51 ลึก 64 ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดของเขานะครับแต่ทำไมราคาเป็นแสนแน่นอนแหละครับ Martin ก็เป็นหนึ่งบริษัทอันดับโลกเหมือนกันนะครับ Martin นี้เป็นตู้เปิดนะครับเป็นตู้เปิดแต่ว่ามี port ลม มี port ลมทั้ง4มุมนะครับ port ลมลึกเข้าไป นะครับ4มุมซึ่ง4มุมเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูแนวเสียงกันนะครับตู้ตัวนี้เป็นตู้1,000 วัตต์นะครับ peak ที่ 4,000 วัตต์นะครับ8โอห์มนะครับ8โอห์มนะครับเสียงเขาจะมีความไวอยู่ที่ประมาณ103แล้วไป peak ที่134ประมาณนี้นี่มาดูที่เขาเปิดด้านหน้าให้ดูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคุณภาพดอกนะครับคุณภาพเสียงอยู่ที่ดอกนะครับดอกนี่คือรายละเอียดคร่าวๆของเขานะครับ18 นิ้วนะครับ104 มิลนะครับ104 มิลนะครับถ้าในบ้านเรานะมาใส่ไว้2ชั้นหรือไว้5 มิลเนี่ยผมว่า ตู้เล็กๆก็เหลือกินนะครับเขาใช้ทั้ง live sound นะครับเขานิยมใช้ เป็นแบบติดตั้งนะครับแล้วก็ใช้กับงานดนตรีสดนะครับ Martin นี่เสียงผมว่า Martin นี่เสียงมันจะ แน่นนะครับแน่นกว่าเจ้า JBL ซะอีกนะครับแต่ก็เป็นที่นิยมพอๆกันนะครับพอๆกันนี่นะครับนี่เป็นภาพเวกเตอร์ที่ผมสร้างขึ้นนะภาพที่ผมสร้างขึ้นนะครับอันนี้ด้านหลังผมไม่ได้ปิดเพื่อจะให้เราได้มองเห็นภาพว่าลิ้นมันอยู่ยังไงนะครับ64นะครับแต่ของเขาจริงๆมันประมาณ663นะแต่ผมวาดออกมาให้ได้64เพราะว่าเราใช้ไม้20 มิล นะครับด้านหน้าเหมือนกันนะครับ กว้าง60นะครับสูง51นะครับสูง51นี่นะครับมัน ไม่ใช่ลูกเต๋านะครับไม่ใช่ลูกเต๋าซะทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาจะกว้างกว่ากว้างขึ้นไปประมาณ9เซนนะครับซึ่งมันจะทำให้มีพื้นที่ด้านข้างนะครับพื้นที่ด้านข้างสำหรับทำมือจับเนี่ยมือจับสไตล์มาตินแท้ๆก็จะเป็นอย่างนี้ ผมชอบ น้ำเสียงของเขาครับมาตินเนี่ยน้ำเสียงของเขานี่ผมถือว่ามันโอเคเลยทีเดียวนะครับ มันแน่น นะครับ ถ้าเป็นตู้แฝด นะครับถ้าเป็นตู้แฝดเนี่ยเขาจะได้ความลึกนะครับความลึกของเขาจะ79หรือ80นะครับ ตู้แฝด แต่ถ้าเป็นตู้เดี่ยวเนี่ยตู้ซิงเกิลเนี่ยเขาจะตื้นกว่านะครับแค่60นะครับเพื่อ ดูแล้ว มันยกง่ายนะครับสำหรับเมืองไทยเราก็ เป็นตู้ที่นิยมนะครับในงานไลฟ์สดในผับนะครับในผับในร้านอาหารนี่มาตินก็เป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับไม่ว่าแต่ประเทศไทยนะครับทางด้านกัมพูชาก็นิยมมากๆตัวนี้นี่แนวเสียงเขาออกด้านหน้าตรงๆนะครับ ออกด้านหน้าตรงๆ แล้วก็ ช่องลมที่ออกมาจากด้านหลังเนี่ยมันจะดึงเสียง นะครับเสียงซับวูเฟอร์ออกมาจากด้านหลังนะครับ เสียงหลังตู้นะครับออกมาทั้ง4มุมเลย นะครับมันจะทำให้เกิดความ balance ที่เหมาะสมนะครับความ balance ที่เหมาะสมนี่มาดูแนวเสียงเนี่ยนะครับ ด้านหน้านะครับหน้าตรงนี่เสียงจะปล่อยออกแบบมีอิสระนะครับ มีอิสระ ส่วน มุมสี่มุมที่เห็นสีแดงนะก็คือ ลักษณะของเสียงที่ออกมาจากหลังตู้นะครับลิ้นนี่ ที่ผมทำไว้นี่ค่อนข้างจะลึกนะครับถ้าเป็นตู้65ลิ้นก็จะอยู่ที่50เลย นะครับลิ้นจะอยู่ที่50เลยเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยจะเว้าเข้าแค่5เซนนะครับนี่คือรูปลักษณ์ของมาตินนะครับที่ ของเขาแท้ๆเลยนะครับ ก็ มีโครงสร้างที่ ไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าเขาก็เป็นเจ้าตำรับของตู้เล็กกระทัดรัดและก็มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเสียงคุณภาพดีไม่ดีอยู่ที่ดอกลำโพงด้วยนะครับตู้มาตินนี่ถ้าใส่ดอก กำลังวัตต์ต่ำๆหรือว่าวัตต์ดอกที่คุณภาพต่ำเสียงก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับก็พามาดูสิ่งสวยๆงามๆสำหรับวันนี้นะครับตู้มาตินนะครับถือว่าเป็นตู้ ศักดิ์ศรีระดับโลกนะครับศักดิ์ศรีระดับโลกราคาหลักแสนนะครับราคาหลักแสนก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม